สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าวันนี้ครูมีคำสั่งอะไรมาฝากนะคะ ยังคงใช้โปรแกรม Microsoft Word ที่อยู่ในมือถือเหมือนเดิม มาดูนะคะว่าครูมีอะไรเพิ่มเติมมาให้นักเรียนบ้าง รับรองว่าสนุกแน่นอนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูได้เลยค่ะ มาดูในส่วนแรกกันก่อนนะคะนักเรียน มาดูการตั้งค่านะคะเราจะเข้าไปที่ Microsoft ก่อนนะคะ แล้วก็เข้าไปที่ Office นะคะ ทีนี้ครูจะให้นักเรียนดูตรงนี้ก่อนนะคะ ตรงที่เขียนว่าหน้าแรกนะคะ มันจะเป็นรูปของคนขึ้นมา ให้กดไปที่รูปคนนะคะ นักเรียนดูชื่อบัญชีนะคะ ว่าเป็นบัญชีของใคร ใช่บัญชีของนักเรียนไหมนะคะ อ่าพอดูเสร็จแล้วสิ่งที่ครูจะให้นักเรียนดูก็คือตรงการตั้งค่าตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูนะคะว่ามันมีอะไรบ้าง ให้ดูตรงคำว่าอุปกรณ์นี้นะคะ อุปกรณ์นี้ ตรงส่วนนี้จะเป็นเรื่องของการตั้งค่าที่เก็บข้อมูลนะคะ มีอะไรบ้าง มี OneDrive มีอุปกรณ์นี้ แล้วก็มีเพิ่มสถานที่ ทีนี้ใครที่มีปัญหาว่าตัว OneDrive เนี่ยนักเรียนเข้าไม่ได้ ครูเองเนี่ยครูเข้าไม่ได้นะคะ นั้นครูก็จะตั้งไว้ที่ให้เก็บที่อุปกรณ์นี้ ใครมีปัญหาเหมือนครูเนี่ยทำตรงนี้ได้เลยนะคะเอากดไป เสร็จมี สาม ที่ให้เราเลือกนะคะ Document Download แล้วก็ที่เก็บข้อมูลครูจะเลือกเป็น Document นะคะ ตัวแรกเลย ตัวแรกตรงนี้นะคะเอากดไป กดอย่างเดียวไม่พอนะคะ นักเรียนเห็นเครื่องหมายขีดถูกด้านบนใช่ไหมคะ กดไปที่เครื่องหมายถูกด้วยนะคะ เป็นการยอมรับว่าจะเก็บไฟล์ของเราไว้ที่ไหน อ้าว ได้แล้วนะคะ เก็บไว้ที่อุปกรณ์นี้ อีกตัวหนึ่งนะคะที่จะให้ดูเรื่องของธีมนะคะธีมตัวนี้ อ้าวกดเข้าไปดูนะคะ ใครอยากให้หน้าจอในการทำงานของเรานั้นมีลักษณะเป็นอย่างไรก็เลือกไปนะคะครูเลือกสีอ่อนเพราะว่ามันดูง่ายสุดนะคะ แค่นี้นะคะที่ครูจะให้นักเรียนดู อ้าว back กลับไปนะคะ back กลับไปอีกนะคะ มาอยู่ในหน้านี้ละ อ้าวเริ่มต้นเลยนะคะ กดที่เครื่องหมายบวกนะคะ แล้วก็เลือกเหมือนเดิม วันนี้นะคะ สิ่งที่ครูจะให้นักเรียนทำก็จะเป็นเรื่องของการพิมพ์ข้อความด้วยเสียงนะคะ ใน Word ตัวนี้เนี่ยเราสามารถสั่งงานให้เขาพิมพ์งานด้วยเสียงได้นะคะ วิธีการไม่ได้ยากเลยนะคะ อย่างเวลาเราจะทำงานอ่ะตอนนี้นะคะ ให้คลิกที่พื้นที่ว่างๆขึ้นมาก่อนนะคะ เราก็จะได้เมนูพวกนี้ขึ้นมา ปกติเราก็จะใช้แป้นพิมพ์ใช่ไหมคะ ใช้แป้นพิมพ์ตรงส่วนนี้เนาะ แต่วันนี้เราลองไม่ใช้แป้นพิมพ์นะคะ ให้นักเรียนมาเลือกตัวนี้แทน สัญลักษณ์รูปไมโครโฟนนะคะ เมื่อเราพูดเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้กดแตะไปที่รูปไมโครโฟนหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะเป็นการยุติไปชั่วคราวเอาตั้งสติใหม่อยากพูดอีกก็แตะอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่คราวนี้ครูไม่พูดละ ทีนี้เราจะกลับไปพิมพ์ได้ยังไงนะคะ ก็ กดที่สัญลักษณ์ตัวนี้ก็ได้นะคะ ที่เป็นรูปแป้นพิมพ์เนาะนะคะ หรือกดตัวนี้ก็ได้นะคะอ่า คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งนะคะ อ่าโทษทีตรงนี้นะคะ ก็จะกลับมาอยู่ในโหมดของการพิมพ์งานทีนี้ครูอยากให้นักเรียนดูก่อนนะคะว่า เวลาที่เขาพิมพ์งานให้เราเนี่ย มันเป็นยังไงบ้างนะคะ พิมพ์ถูกหรือพิมพ์ผิดไหมนะคะ ตอนนี้ครูออกเสียงก็ น่าจะใช้ได้นะคะ เพราะว่าเขาพิมพ์ไม่ผิดแล้วเร็วไหมคะ เร็วขึ้นเนาะนะคะ อ่าเดี๋ยวครูลบตัวนี้ไปก่อนนะคะ วิธีลบลบยังไงนะคะ ขยายออกไปนะคะ แล้วก็ ตัดทิ้งเลยนะคะอ้าวยังไม่จบอีกนะคะคราวนี้ ปึ๊บนะคะ ตัดออก ทีนี้วันนี้ครูไม่ได้ให้นักเรียนพิมพ์เฉยๆนะคะ แต่ครูจะให้นักเรียนนั้น แทรกสองอย่างนะคะหนึ่งแทรกกล่องข้อความสองแทรกรูปภาพนะคะเอามาดูวิธีการนะคะ นักเรียนจะไปทำงานที่ไหนก็ได้นะคะ อยู่ในบ้านนอกบ้านก็ได้นะคะ ลองไปหาบรรยากาศข้างนอกดูนะคะ อ่าแทรกนะคะ ไปที่เมนูตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วก็มาแตะที่เลือกเมนูขึ้นมานะคะอ่า แล้วก็คลิกเข้าไป เลือกเมนูแทรกนะคะ แทรก กล่องข้อความนะคะ ได้กล่องข้อความขึ้นมาที่หน้าจอของเราแล้วนะคะ อยู่ตรงนี้เนาะนะคะ ทีนี้ ลองมาดูนะคะว่าถ้าเราจะ พิมพ์ โดยใช้เสียงสั่งเนี่ยในกล่องข้อความเราจะทำได้ไหมคะนะคะ อ่ะ กดลงไปที่กล่องข้อความแก้ไขข้อความนะคะ พอแก้ไขข้อความเสร็จมันจะมีไอ้ตัวตัวนี้ขึ้นมาเนาะนะคะ อ่ะแล้วก็คลิกเมื่อกี้ทันไหมคะ ทันไหมครูกดที่ตัวเรียกเมนูนะคะ มันก็จะมีสัญลักษณ์ของ ไมโครโฟนขึ้นมาใช่ไหมคะ มีสัญลักษณ์ของไมโครโฟนแล้วก็ยังมีตัวที่ ตัวที่เป็น ตัว ระบุจุดระบุตำแหน่งอะนะคะ ตัวเลือกอยู่ตรงนี้อยู่นะคะ อ่ะทีนี้เรามากดไมโครโฟนดูว่าเขาจะพิมพ์ให้ ทดสอบการพิมพ์งานในกล่องข้อความ อ่ะครูยังไม่ได้แตะเพื่อเริ่มต้นนะคะ โทษที แตะหนึ่ง แล้วก็แตะปิดออกไปนะคะ แล้วก็กลับไปที่แป้นพิมพ์เหมือนเดิมนะคะ อ่ะทีนี้ครูไม่เอากล่องข้อความอันนี้เนาะนะคะ ทำไง ก็ลบมันออกไปนะคะ ลบซะ หายไปแล้ว อ่ะทีนี้ทำยังไงนะคะ ครูจะให้นักเรียนนั้นแทรกนะคะ แทรก แทรกรูปภาพนะคะ ทีนี้ให้ใช้ตัวที่เป็นกล้องนะคะครั้งที่แล้วให้ใช้เป็นภาพถ่ายใช่ไหมคะ คราวนี้ให้ใช้กล้อง อ่า เปิดกล้องขึ้นมาค่ะ อ่า ได้รูปแล้วนะคะ นักเรียนดูตรงสีน้ำเงินด้วยนะคะ นักเรียน ตัว ตัวสีน้ำเงินให้มัน อ่า ให้มันจับภาพด้วยนะคะ อ่า มาดูนะคะ ครูได้ภาพมาแล้วนะคะ สมมุติว่าพอใจละ ก็ให้กดที่ยืนยันด้านล่างนี้นะคะ กดไปเลย แล้วก็กดเสร็จสิ้นนะคะ เรายังไม่แต่งภาพตรงนู้นนะนะคะ อ่า ตอนนี้มาอยู่ละ นักเรียนจะสังเกตนะคะว่ารูปที่ได้มาก็คือตามกรอบที่เป็นสีน้ำเงินนะคะ พอดีมือครูไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ เอามาจัดการรูปภาพของเราก่อนนะคะ นักเรียนสามารถย่อได้นะคะ กดที่มุมที่เป็นจุด จุดวงกลมนะคะ ที่มุม แล้วก็ย่อไป หรือถ้านักเรียนบอกว่า เอ๊ะ ถ่ายมาไม่สวยเลย อยากตัดออกบางส่วนได้ไหม นักเรียนก็ใช้ตัว crop นะคะ ตัวนี้ crop ภาพ กดไป มันจะเป็นสีดำนะคะ กดเข้าไปที่สีดำ เพื่อเลือกเฉพาะพื้นที่ที่เราต้องการนะคะ อ่ะ ครูเอาได้แล้วนะคะ ก็กดออก ทีนี้ อ่ะ มันหายไปจากหน้าจอแล้วทำไง บีบหน้าจอลงนะคะ ลดหน้าจอลง มันอยู่ตรงนี้นี่เอง กดไปที่รูปภาพของเราหนึ่งครั้ง แล้วก็มาที่สัญลักษณ์นี้นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของการจัดตัดข้อความนะคะ เลือกเป็นทะลุผ่าน ตัวทะลุผ่านจะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะ อ่า เอียงได้ไหม หมุนได้ไหม หมุนได้นะคะ เอียงได้ ย่อขยายขนาดได้เหมือนเดิม เราทำอะไรกับมันได้อีกนะคะ นักเรียนสามารถใส่กรอบได้นะคะ อ่า อันนี้เป็นเงานะคะ โทษที เงา อ่า ตัว <coughs> อันนี้เป็นการสะท้อน เอ่อ อยู่ตรงไหนเนาะ เดี๋ยวกูหาก่อน อ่า สไตล์นะคะ สไตล์ อยู่ตรงนี้ ใส่กรอบลงไปได้นะคะ เลือกกรอบจะเอากรอบไหน อ่าโอเคนะคะ เลือกได้แล้วก็กดข้างนอกนะคะใครอยากได้ ตัวอื่นนะคะก็ลองทดลองทำดูอ่ะอันนี้ครูยกตัวอย่างให้ดูนะคะอ่าเลื่อนไปในตำแหน่งที่เราต้องการ ยังย่อขยายได้เหมือนเดิมนะคะนักเรียน ค่ะ เลื่อนตำแหน่งได้นะคะตอนนี้ลองบีบหน้าจอลงนะคะบีบหน้าจอลงตอนนี้ต่ำสุดละได้แค่นี้นะคะ อ่าเลื่อนรูปภาพขึ้นไป กดที่ตัวรูปนะคะแล้วก็เลื่อนไปในตำแหน่งที่เราต้องการทีนี้ ได้รูปแล้วลองมาพิมพ์คำบรรยายดูนะคะนักเรียนอ่ะกดไป ลองแทรกกล่องข้อความดูนะคะ แทรกกล่องข้อความ เดี๋ยวเราลองมาพิมพ์ข้อความในกล่องข้อความดูนะคะ แทรกกล่องข้อความ อ้อมาแล้วนะคะ แทรกกล่องข้อความ เอาขยับกล่องข้อความลงมานะคะจริงๆมันอยู่ตรงไหนก็ได้นะคะ กดเข้าไปในกล่องข้อความก่อนนะคะให้มี ให้มีเครื่องหมายแบบนี้อยู่นะคะนักเรียน ให้มีเครื่องหมายแบบนี้อยู่กดตัวนี้ลง กดอีกรอบหนึ่งนะคะ ได้รูปไมค์ขึ้นมาแล้วนะคะรูปไมค์อยู่ตรงนี้เนาะนะคะ เลือกไมค์ขึ้นมา พูดเสร็จก็ปิดนะคะทีนี้ เราสามารถมาแก้ไขได้นะคะ อ่ากดออกไปนะคะกลับออกมากดตัวนี้ เอากล่องข้อความเราไปอยู่ไหนอีกแล้วนะคะย่อหน้าต่างลงค่ะบีบลงนี่อยู่ข้างบนนี่เองนะคะ เอาคลิกที่ตัวกล่องข้อความ ตอนนี้ขยายมันขึ้นได้นะคะ ขยายขึ้น อ่ากล่องข้อความเรากลับหัวนะคะเพราะฉะนั้น เอามันลงเหมือนเดิมนะคะ คลิกที่รูปกล่องข้อความก่อน แก้ไข อ่าพอแก้ไขเราก็จะเห็นตัวนี้ขึ้นมานะคะ ให้เช็คดูด้วยว่าที่เราพิมพ์ไปนั้น ถูกต้องไหม อ่าอย่างตอนนี้ครูต้องลบใช่ไหมคะต้องลบ ลบตัวนี้ออก เพราะว่าครูเปิดใหม่แล้วครูก็ พูดเลยนะคะ อ่าได้แล้วก็ตัดออกนะคะ เรียบร้อย อ่ะทีนี้นะคะ ทำยังไงเราจะจัดการกับกล่องข้อความตัวนี้ได้นะคะอันดับแรกเลย นักเรียนต้องไปตัดข้อความก่อนนะคะตัดข้อความ กดที่สัญลักษณ์ตัวนี้นะคะแล้วก็เลือกทะลุผ่าน พอเลือกทะลุผ่านเนี่ย นักเรียนจะสามารถแก้ไขได้ง่ายขึ้นนะคะเอาเอามันกลับหัวขึ้นไป ทีนี้ขนาดมัน ใหญ่เกินไปนะคะก็ลดลง ตัวหนังสือเล็กไปไหมน่าจะเล็กไปนะคะ ก็มาที่ สัญลักษณ์ตัวนี้เรียกเมนูขึ้นมา ตอนนี้มันอยู่ในเมนูรูปร่างก็เปลี่ยนนะคะเลือกเป็นเมนูหน้าแรก ในส่วนของ แบบตัวอักษรนี่ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะคะ มาเปลี่ยนขนาดของฟอนต์ครูเอาขนาดยี่สิบสี่ฟอนต์เห็นไหมคะมันก็จะขยายใหญ่ขึ้นนะคะ ทำอะไรกับมันได้อีกสั่งให้เป็นตัวหนาก็ได้ที่ตัว B นะคะ ใส่สีของฟอนต์นะคะเลือกสีให้มัน ถูกอกถูกใจเรา ทำอะไรได้อีก มาดูตรงนี้นะคะนักเรียนการจัดรูปแบบฟอนต์นะคะอ่าไม่เดี๋ยวโทษ มาดูด้านล่างตัวนี้นะคะคำว่ากระจายแบบไทยหรือจัดกึ่งกลางเห็นไหมคะเลือกได้นะคะตัวนี้ อ่าถ้ากระจายแบบไทย ตัวด้านหลังมันก็จะชนกันกับกรอบของเรานะคะ อ่าขยายขึ้นมานะคะแบบนี้ กดปิดไปทีนี้เราทำอะไรกับกล่องข้อความได้บ้างนะคะนักเรียนก็สามารถเติมสีลงไปได้ที่รูปถังสีนะคะเติมลงไป ใส่เส้นขอบให้ได้ไหมได้นะคะตรงจุดนี้ เลือกเส้นขอบเป็นสีแบบนี้นะคะ นักเรียนก็สามารถทำงานในลักษณะนี้ได้นะคะ เขาคงเหมือนพิมพ์เอาครูย่อลงนะคะย่อขนาดลง ทีนี้สิ่งที่เราจะทำเพิ่มเติมอีกนะคะก็คือเรื่องของ การ ตกแต่งนะคะ นักเรียนสามารถเอาตัวอื่นๆมาประกอบได้ด้วยอย่างเช่นตอนนี้ ครูจะโยงสมมุติว่าเรามีข้อมูลอยู่หลายตัวใช่ไหมคะ เรียนไปที่แทรกเหมือนเดิมนะคะแต่คราวนี้ให้ใช้เรื่องของการ วาดนะคะ แทรก อ่า วาดนะคะ เลือกวาดนะคะนักเรียน ทีนี้วาด มาเลือกขนาด เลือกขนาดของเส้นนะคะความหนา ก็เอาสีน้ำเงินนะคะ เสร็จไปเลือกวาดด้วยเมาส์หรือการสัมผัสนะคะอย่างเงี้ย แล้วก็โยงลองโยงดูนะคะ ลองโยงดู ปึ๊บ อ่าไม่พอใจก็คลิกที่ยางลบลบไปนะคะ ไม่สวยไม่สวยเอาโยงใหม่ วาดด้วย เมาส์หรือปากกาใหม่นะคะ อ่าประมาณแบบนี้นะคะ เพราะนั้นถ้านักเรียนมีรูปภาพแล้วก็มีคำบรรยาย หลายชุด นักเรียนก็สามารถโยง โยงมันไปได้นะคะ เพื่อให้มันเกิดความสวยงาม น่ารักน่ารักนะคะ ครูขอให้เรียนทำงานในลักษณะนี้ส่งครูนะคะ มีรูปภาพ ถ่ายมานะคะ หรือใครบอกไปถ่ายไม่ได้ นักเรียนมีรูปอยู่ในกล้องอยู่แล้ว อยู่ใน มือถือของเรียนอยู่แล้วก็เรียกมาใช้ได้นะคะ แล้วก็พิมพ์ข้อความบรรยายในกล่องข้อความ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ว่าจะเมื่อยเพราะอะไร เราสามารถสั่งให้เขาพิมพ์ด้วยเสียงได้นะคะ อ่าทีนี้ อันนี้คือครูทำให้ดูก่อนนะคะทำให้ดูเฉยๆ ถ้านักเรียนทำเองก็ไปทำให้มันสวยกว่านี้อ่ะตอนนี้เกิดอะไรขึ้น นักเรียนรู้ไหมว่ามันเกิดอะไร ครูลืมยกเลิกนะคะ ครูลืมยกเลิก ยกเลิกการวาดเห็นไหมคะ ไอ้ที่ลกๆทำทำไง คลิกที่ยางลบนะคะ แล้วก็ปัดเรียบร้อย ทีนี้นะคะ นักเรียนก่อนที่ เราจะจบการทำงานนะคะ นักเรียนมาดูส่วนด้านบนก่อนนะคะ ตรงเอกสารตอนนี้ครูมีอยู่ สามสิบสาม งานแล้วนะคะ แล้วก็เขียนว่าบันทึกแล้ว ถ้านักเรียนต้องการ บันทึกชื่อใหม่นะคะ เราจะได้จำได้ง่ายๆเนี่ย นักเรียนก็มากดตรงนี้เลยนะคะ ตรงคำว่าเอกสารเนี่ย แล้วก็ไปตั้งชื่อได้เลย ตั้งชื่อใหม่เลยนะคะ อ่าส่งงานสมมุตินะคะ สมมุติเฉยๆ ส่งงานชิ้นที่ สอง เนี้ยนะคะ แล้วก็กดหนึ่งครั้งก็เรียบร้อย เห็นไหมคะ ตรงคำว่า เอกสารตัวนี้ก็จะ กลายเป็นชื่อที่เราตั้งเมื่อกี้เลยนะคะ เป็นไงบ้างคะ ไม่ได้ยากไปเลยใช่ไหมคะ ในการทำงานใน มือถือของเรา มือถือเครื่องเล็กๆก็ทำอะไรได้ตั้งเยอะนะคะ ครูต้องการให้นักเรียนนั้นทำงานอย่างมีความสุขนะคะ สร้างสรรค์งานให้เต็มที่ แล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปที่สอง ซึ่งเป็นคลิปของการส่งงานด้วยนะคะ จะได้ส่งงานได้ถูกต้อง แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย